Raptor Raptor มาจากคำละตินแปลว่าฉกหรือปล้น แต่เดี๋ยวนี้เราใช้คำนั้นอธิบายนกล่าสัตว์อย่างที่คุณจะได้เห็น นกเหล่านี้เป็นนักล่าที่เหลือเชื่อค่ะ และเราก็มีความเชื่อมโยงความเข้มแข็งกับพวกมัน ย้อนไกลถึงก่อนคริสต์ศักราช สองพัน ในบรรดาความงามในธรรมชาติ สัญลักษณ์บนตัว Raptor อาจไม่มีอะไรเทียบได้ ลายทางเล็กๆ ที่ดูเหมือนศิลปินวาดลงอย่างพิถีพิถันด้วยพู่กันที่ละเอียดอ่อน ขนแต่ละอันดูเหมือนจุ่มลงในหมึก จึงมาโชว์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตาที่มีสีฉูดฉาดและจ้องเขม็งที่ตัดผ่านที่ว่าง มันทั้งสง่างามและดุร้าย จะงอยงุ้มที่ตั้งใจไว้เพื่อฉีกเหยื่อ และกรงเล็บแหลมที่ทำให้เท้าของพวกมันเป็นอาวุธร้ายแรง อินทรีหัวขาวชื่อฟรีดอมยังเป็นแมสคอตให้มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นจอร์เจีย สตีฟ ไฮส์ฝึกนกมาตลอด สาม ปี และเล่าเรื่องของการพัฒนาเป็นแมสคอต
Well,
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ผมเล่าบ่อยๆ มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นจอร์เจียมีชื่อเสียงเรื่องความสามารถด้านฟุตบอล ที่จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ช่วงเกมเริ่ม มีนกบินมาเหนือสนามกีฬา ผู้ประกาศกีฬาจับภาพมันได้และบอกว่านั่นคือแมสคอตของเซาเทิร์นจอร์เจีย และในวันสำคัญนั้นมันไม่ใช่อินทรีมันเป็นนกแร้ง เป็นนักธุรกิจท้องถิ่นที่ตัวเขาก็จบจากเซาเทิร์นจอร์เจียไม่พอใจกับสิ่งนั้น
การรณรงค์เริ่มเพื่อให้ได้นกอินทรีเป็นมาสคอต และหาเงินให้ศูนย์ Raptor ในมหาวิทยาลัยในสเตทบโร เหมือนกับสัตว์ส่วนใหญ่ที่นี่ฟรีดอมไม่อาจจะถูกปล่อยสู่ธรรมชาติได้ ในกรณีของมัน เพราะว่าจะงอยบาดเจ็บ นกอื่นๆที่นี่ส่วนใหญ่จะบินตามสัญญาณ แต่มันต้องเป็นด้วยตัวของมันเอง อย่างเช่น นกเค้าอินทรียูเรเชียที่สง่างามนี้ อยู่ตรงสักพักก่อนบิน ในธรรมชาติพวกมันอยู่ในยุโรปหรือรัสเซีย ตอนที่คุณเห็นความงดงามอย่างนี้มันคุ้มที่จะรอ
ในประวัติการพัฒนาของพวกมัน พวกมันไม่คำนับใคร และในคลังอาวุธของผมกลเม็ดในกระเป๋าเป็นการเสริมพลังทางบวก และต้องอดทนมาก มันเป็นเรื่องความไว้ใจไม่ใช่ความสัมพันธ์รักใคร่แต่เป็นความสัมพันธ์แบบไว้ใจ
Raptor ไม่ใช่มังสวิรัติ คุณเชื่อได้อย่างหนึ่งตอนที่คุณอยู่รอบคนที่จัดการนกพวกนี้ได้ พวกเขามีเนื้อดิบ หรือว่าหนูตายในกระเป๋าของพวกเขา
ตอนที่ผมขยับหัวด้านซ้าย ลองดูนะครับ มันคิดว่ามีอาหาร ดูการตอบสนองนะครับ มาดูทันทีนั่นเป็นเงื่อนไขการกระทำไม่มีอะไรตรงนี้ บอกได้เลยว่าแต่มันจะผ่อนคลาย และผมจะขยับมือ มันจะหันกลับจ้อง และเป็นในเล็กๆ แบบนั้นนะครับ
มันบอกว่าเล่นลูกไม้สตีฟ
คงอย่างนั้นแล้วผมว่าแต่เราใส่ทุกอย่างในอัตราที่ไม่แน่นอน พยายามจนสำเร็จ ทีนี้ดูที่ความตื่นเต้น โอเค นั่นแหละเราให้รางวัลมันด้วยนะครับ
สตีฟเป็นผู้อำนวยการศูนย์นี้ที่ทุ่มเทเพื่อให้คนได้เรียนรู้เรื่องสัตว์เหล่านี้ เขายังเป็นคนฝึกเหยี่ยวด้วย ว่ากันว่ามันเป็นกีฬาพระราชา ไม่ช้าคุณจะได้เห็นสองสายพันธุ์ที่ต่างกัน จู่โจมไก่ฟ้ากลางอากาศ การล่าเหยื่อล่าได้ง่ายๆ โดยใช้นกแทนปืน เชื่อกันว่ากีฬาเกิดครั้งแรกประมาณ สี่พัน ปีก่อนในประเทศจีน แล้วมันก็กระจายไปทั่วเอเชีย เป็นไปได้ว่าเป็นวิธีการหาอาหารมาจุนเจือ ในขณะที่เหยี่ยวล่าเหยื่อเป็นที่นิยมและเคลื่อนไปยังยุโรป มันกลายเป็นกีฬาของชนชั้นสูง เฟรเดริกที่สองจักรพรรดิของโรมศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ฝึกเหยี่ยวที่ละโมบ แมรี่ราชินีของสกอตแสดงความสนใจอย่างมากเหมือนวิลเลียมเชคสเปียร์ ปัจจุบันมีกฎเหล็กเป็นแนวทางให้ผู้ฝึกเหยี่ยว และระเบียบวินัยที่ส่วนใหญ่ยอมรับ ขณะที่สตีฟเตรียมฝึกการออกกำลัง ทุกอย่างทำเพื่อจุดประสงค์ เขาจะให้เหยี่ยวปีกสั้นและเหยี่ยวเพริกรินบิน นกถูกชั่งน้ำหนักเพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันไม่หนักไปเพราะอาหาร ดังนั้นจะมีแรงกระตุ้นให้ล่า
มันอยู่ตรงนั้นอย่างที่ต้องการให้เป็นนะครับ
หมวกเล็กๆ เป็นวิธีทำให้นกสงบ
เอาแล้วเราจะปล่อยแล้วก็ให้มันขึ้นรถแล้วก็จะให้ริงโก้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สุนัขไปพร้อมกับนกอย่างนั้นเหรอคะ
ครับใช่ใช่
แล้วพวกมันไม่ทำร้ายกันเหรอคะ
ไม่ครับไม่ไม่พวกมันถูกฝึกร่วมกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆและริงโก้ซึ่งเป็นวิสล่าซึ่งเป็นพันธุ์ที่เกิดมาเพื่อล่าเหยื่อด้วยเหยี่ยวเป็นสายพันธุ์เก่าแก่สักประมาณ หนึ่งพัน ปีริงโก้มานี่มาไปไปกัน
อยู่ข้างๆนกนะ
ข้างๆนกใช่ครับ
อย่างที่คุณจะเห็น สุนัขกับนกทำงานเป็นทีม สตีฟเป็นเหมือนกับโค้ช
เรามีเพเรกรินพร้อมจะปล่อย
We have the
เอาละไปที่ทุ่งกันเลยครับลมแรงนิดหน่อยนะ
ค่ะ นกถูกติดเครื่องส่งสัญญาณสำคัญมากเมื่อคุณมีนกที่บินอยู่บนอากาศหลายพันฟุตและอาจจะลงมาห่างจากจุดบินขึ้น
Different.
วันนี้ไก่ฟ้าจะถูกปล่อย มันจะได้ควบคุมได้มากขึ้น
How things work out
อย่างไรก็ตามไม่ช้ามันจะกลายเป็นว่าไม่มีอะไรแน่นอนในกีฬานี้
Again.
เรื่องจริงของเหยี่ยวหนทางที่พวกมันถูกกำหนดมาปีกที่ชี้พวกมันทำเพื่อความเร็ว อาวุธของมันคือความเร็วที่ทำได้เมื่อบินสูงบนอากาศที่ผมจะทำก็คือตีหมวกเพื่อเอามันออกและผมก็จะเอาสายนิรภัยออกด้วย
โอ้
Beautiful.
มันสวยงามมากเห็นไหมครับเราไม่เร่งมันมันน่าสนใจไม่เพียงเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในโลกแต่ว่ายังจับเวลาได้กว่าสองร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงและก็ยังมีสายตาที่ดีเลิศในระยะไกลอีกด้วย
เหยี่ยวเพเรกรินทะยานสู่จุดสูงและมันก็กลายเป็นจุดในหมู่เมฆ สตีฟจะไม่ให้รางวัลมันถ้ามันยังสูงไม่พอ ริงโก้ชี้ตำแหน่งนก และนั่นเป็นสัญญาณให้กับเหยี่ยว
ตอนนี้มันเข้ามาแล้วเลยครับเห็นไหมครับ
He's coming in. And he's gonna be over.
นั่นไงผมโบกถุงมือแล้วมันจะมาอยู่เหนือหัวเห็นไหมชารอน
ค่ะ
โว้ริงโก้
Whoa, Ringo.
โว้ริงโก้โว้
มันเกิดขึ้นเร็วจนคุณไม่แน่ใจว่าคุณเห็นอะไร
He hit it.
มันโดนเห็นไหมครับแต่ว่าไม่แรงพอ แค่โดนขนมันเท่านั้นน่ะโว้ริงโก้ และชารอนสนใจสุนัขที่ไม่ไปจนเจ้านี่เรียบร้อยไก่ฟ้าอยู่บนนั้นนะครับแน่นอนว่าดีกว่าสำหรับเหยี่ยวแต่นี่เป็นดราม่าที่เล่นตลอดเวลาในธรรมชาติที่เรามักจะเห็นเสมอๆเลยครับ
เหยี่ยวไม่เลิกรา ตอนที่ทุกอย่างเข้าที่เราคิดว่ามันได้เหยื่อ
And now we can take
และสุนัขก็เข้าไป
over there. He's gonna go over there and protect.
ตอนที่เราเดินไปถึงภาพที่เราเห็นช่างดูดุร้าย
Can we come in?
เราเข้าไปได้ไหมคะ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาเรียกว่านกล่าเหยื่อ
They'll go in there and
ทุกอย่างเกี่ยวกับท่าทางของมันบอกว่า
spinal cord.
นี่ของฉันและจะสู้เพื่อเก็บไว้
All and captured the quarry
สุนัขอยู่นี่ เพื่อปกป้องเหยี่ยว
sure that to avoid. Uh, this is actually
ที่จริงนี่เป็นเวลาที่เปราะบางที่สุดสำหรับเหยี่ยวก็อย่างที่ผมบอกครับมันยังไม่ได้อาหารและก็เต็มไปด้วยขน
it's covered with
ที่มันจะทำก็คือเริ่มถอนขนถอนขนนกซึ่งจะบอกว่ามันจะดึงขนออกเพื่อให้ได้เนื้อ
pluck the feathers
และจะบอกได้ว่า
to get
นกล่าเหยื่อฆ่าสัตว์อื่นมันแค่ถอนขน
prey is
สิ่งที่ผมจะทำก็คือแลกเปลี่ยนตรงนี้ผมมีนกกระทาลอกหนังแล้ว
do is an exchange.
เพื่อจะให้ดีกับมันและคุณจะเห็นว่า
Off of this,
มัน
and you can see
เริ่มสนใจเห็นไหมครับก้าวออกมาแล้ว
อีกครั้งที่สตีฟควบคุมนกอยู่ Raptor เป็นนักล่าที่ฉวยโอกาส นกกระทาถลกหนังแล้วง่ายกว่ามันแค่ต้องการอาหาร เหมือนผู้ฝึกเหยี่ยวทั้งหลายทำสตีฟจะทำความสะอาดไก่ฟ้าและเอาไปเลี้ยงนกภาย หลัง
You know, and then the, the analogy I like.
ใต้รุ้งกินน้ำตรงถนนเราพร้อมจะให้เหยี่ยวปีกสั้นบิน มันมีชื่อเรื่องความสามารถตั้งแต่ศูนย์ถึงหกสิบวินาทีด้วยเวลาแค่แป๊บเดียว
And again, this
และเช่นเคยครับนี่เป็นการฝึกทั้งหมดริงโก้เข้ามาเข้ามา
find a bird.
หานกเร็วริงโก้
ภายในไม่กี่นาทีริงโก้ก็ชี้เป้า
เด็กดีริง
Good boy.
โก้หานกนะ
Find a bird.
เห็นไหมมันไม่ขยับเห็นไหมครับ
And see, he doesn't want to move.
ชารอนคุณค่อยๆมากับผมนะทางนี้
Shane, if you'll ease up.
ดูดีๆนี่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
Wow. That's exciting, isn't it?
ว้าว น่าตื่นเต้นมากใช่ไหม
ไม่จริงใช่ไหมคะ
And, and fast as well.
มันเร็วด้วยนะครับ เราอยู่นั่นแล้วก็พยายามจะทำใหม่
So we're over there. We're gonna try to
คงจะได้มันแน่นอนผมยังได้ยินเสียงนกเลย
Goss may still hear the cock pheasants come this way, Sharon.
เอาละ ครับชารอนมาทางนี้เลย
Find a bird, Ringo.
ไปหานกเลยริงโก้
เหยี่ยวปีกสั้น ไล่ไก่ฟ้าไปแถวหนอง
Again, the same.
น้ำและสุนัขก็
You can see Ringo out ahead of us.
เคลื่อนเข้าไปเอาออกจาก
He's either gonna uh, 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 point it
ที่ซ่อน
มันจะไม่เข้าไปเห็นไหม
there in time to
แต่ว่าจะไปถึงทันเวลา
พอเรามาถึงนกก็อยู่บนเหยื่อของมัน
the goshawk he had a second opportunity,
ถอนขนอยู่
and uh, he took full advantage of this second. And again,
เช่นเคยครับการเสแสร้งของการล่าเหยื่อ
falconry,
เป็นการทำงานที่สุดยอดกับนักล่า
apex it's not
มันไม่เหมือนเพื่อนซี้ของคนคือสุนัข
the reason they're working
เหตุผลที่พวกมันทำงานกับเราคือต้องได้ประโยชน์
is there has to be there has to be it has to benefit them.
มันต้องได้เปรียบเราแค่โชคดีที่เป็นผู้เสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ
เพราะกับเหยี่ยวสตีฟสับเปลี่ยน
Wow.
และเหยี่ยวปีกสั้นก็รับเหยื่อ
And now the dog.
And now we're going to
เรากำลังไปที่หนองน้ำแล้วก็ปล่อยริงโก้นำไก่ฟ้าไป
So we
เราทำสำเร็จนะครับ
ค่ะสำเร็จค่ะนิดหน่อยฉันไม่เคยเห็นอะไรที่เคลื่อนไหวเร็วแบบนั้นมาก่อนเลย
ครับพวกมันฉับไวนั่นเป็นข้อบ่งชี้ของทั้งฝูงนก เหยี่ยว Accipiter เหยี่ยวแข้งเล็กแล้วก็เหยี่ยวคูเปอร์ในกรณีนี้เหยี่ยวปีกสั้นถือว่าใหญ่สุดในตระกูล Accipiter เลยแหละครับ
ตอนที่คุณบอกว่า Accipiter มันแปลว่าอะไรเหรอคะ
Accipiter อ้างถึงชั้นของ Raptor มันทำมาเพื่อสิ่งที่เราเห็นศูนย์ถึงหกสิบที่เริ่มจากรั้วและคงเป็นนกนักล่าที่เร็วที่สุดในระยะสั้นพวกมันยังพึ่งการได้ยินด้วยพอนกนั้นออกมาเจ้านี่ก็พร้อมที่จะออกจากกำปั้นผมด้วยเหมือนกันนะครับ
ความแตกต่างในความตั้งใจของนกเหล่านี้คือล่าอย่างไรและล่าเพื่ออะไร ดูที่อินทรีสีทองสิมันเป็นแค่นก แต่อินทรีนี้เป็นนักล่าที่มีพลังมากที่สุดในอเมริกาเหนือ กับแรงบีบต่อปอนด์มากขึ้นในกรงเล็บมากกว่าหมีกริซลี่หรืออุ้งเท้าจระเข้ นักวิชาการสกอตต์กอร์ดอนบอกว่าอินทรีจัดการสัตว์ที่ใหญ่กว่ามันหลายเท่าได้ อินทรีสีทองจัดการเหยื่อประเภทไหนได้คะ
เกือบทุกอย่างที่มันต้องการ มีที่ในรัสเซียที่ อุซเบกิสถาน คนฝึกเหยี่ยวในอุซเบกิสถานล่าสุนัขป่าเทาด้วยอินทรีสีทอง
คุณพูดเป็นเล่น
เอ่ออินทรีสีทองที่หนักตั้งแต่ แปดถึงสิบสอง ปอนด์ล้มนักล่าอื่น เช่นสุนัขป่าที่หนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ได้
คุณเริ่มเข้าใจความรักของคนฝึกเหยี่ยวที่มีกับ Raptor หลายคนซื้อเหยี่ยวแฮร์ริสที่พบในทะเลทรายตะวันตกเฉียงใต้ พวกมันถูกเรียกว่าสุนัขป่าแห่งท้องฟ้า เพราะมีเหตุผล พวกมันล่าเป็นฝูง
Anywhere from
ที่ไหนก็ได้นกตั้งแต่ สามถึงสิบสอง ตัวหรือมากกว่าที่บินรอบฝูงเป็นกลุ่ม จะยกตัวอย่างการรวมกันล่านะครับ ถ้ากระต่ายใหญ่วิ่งใต้พุ่มไม้ ยากที่นกล่าเหยื่อจะเข้าไปจับมัน ที่พวกมันทำก็คือนกหลายตัวบินบนรอบพุ่มไม้ เหยี่ยวฮาริสตัวหนึ่งจะชนพุ่มไม้ เพื่อให้กระต่ายออกมาทำให้ตัวอื่นไล่แล้วก็จับกระต่าย พวกมันล่าร่วมกัน กินร่วมกัน พวกมันปกป้องกันและกันขณะที่หาอาหาร เป็นนกล่าเหยื่อที่ฉลาดมากๆเลย
ขณะที่ฮูกพึ่งความมืดของกลางคืน และเท้ากำหนดมาให้ฆ่าอย่างรวดเร็ว
Owl's toes.
นิ้วเท้านกฮูกโดยทั่วไปสั้นกว่ามาก แต่อุ้งเท้ายาว และนั่นก็เป็นที่ที่มันได้พลังการบีบและอีกเอกลักษณ์ของอุ้งเท้าของนกฮูก และปุ่มตรงนี้ที่จริงขอบเหมือนกับมีด แทนที่จะเป็นแค่มนๆอย่างอุ้งเท้านี้ที่เกือบจะกลม มันมีขอบเหมือนกับมีด ซึ่งตั้งใจให้เฉือนและตัดได้
ถ้าคุณอยู่ในจอร์เจียใกล้กับน้ำ คุณคงจะได้ยินเสียงแบบนี้ เหยี่ยวไหล่แดงถือว่าเป็นนกล่าเหยื่อเสียงดีที่สุดในอเมริกาเหนือ คุณไม่ค่อยเห็นความสวยงามนี้ เพราะว่าพวกมันชอบหนองน้ำและทุ่งน้ำ
Tends to go after
มันชอบไล่ตามสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างกบกิ้งก่ายักษ์งูมาไล่ตามปลา เห็นได้ว่าจะพบรอบๆน้ำ อาศัยแถบเดียวกันกับที่ฮูกเบเรตอยู่ พวกมันไม่แข่งกันเพราะชนิดหนึ่งล่ากลางวัน อีกชนิดล่ากลางคืน
นกล่าเหยื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญการบินและการมองเห็น
บางคนบอกว่าพวกมันเห็นได้ดีกว่าเราสองสามเท่า
Some people say
บ้างก็ว่าดีกว่าเราสิบเท่า ที่รู้กันดีก็คือพวกมันเห็นรายละเอียดในระยะไกลได้ดีกว่าเรามาก พวกมันจับการเคลื่อนไหวระยะไกลได้ดีกว่าเรา พวกมันเห็นโลกต่างไปจากเรา แปลว่าพวกมันเห็นความหลากหลาย สี
see the world differently than we do.
ที่กว้างกว่าเรามาก นกล่าเหยื่อเห็นแถบสีอัลตราไวโอเลตซึ่งแปลว่าพวกมันเห็นหลายอย่างที่เราไม่เห็นครับ
Which means they can see things that
นั่นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก
พวกมันปรับรูปร่างของเลนส์ของพวกมันอย่างเร็ว ซึ่งทำให้พวกมันปรับภาพได้เร็วกว่าเรามากๆ เป็นส่วนที่คนฝึกเหยี่ยวรักที่จะดู นกบินผ่านป่าด้วยความเร็วสูงสุด แล้วมันก็ไม่เคยชนต้นไม้
For me, it's
ผมคิดว่าเป็นมุมมองสิ่งแวดล้อมที่พิเศษมาก คือจะมีสักกี่ครั้งที่สิ่งอื่นจะได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้น และไม่มีการพลาด ด้วยนกล่าเหยื่อ เมื่อไม่มีการพลาด ไม่มีการ